ดวงชาววันเสาร์นะคะ ระหว่างวันที่สี่นะคะถึงสิบนะคะ พฤศจิกายนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เปิดไพ่สี่ใบเนาะ ไพ่ได้ Judgment นะคะ ใบที่หนึ่ง Judgment ใบที่สอง เก้าถ้วยนะคะ ใบที่สาม สี่เหรียญ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ อัศวินถือเหรียญ คำพูดเด่นนะคะ คำพูดจะทำให้รายได้เข้ามา ได้ลูกค้านะคะ ได้รายได้นะคะ จากคำพูดนะคะ มีโอกาสได้รายได้เสริมนะคะ มีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะ แต่คุณต้องใช้เงินประหยัดหน่อยนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแปลว่าช่วงนี้คุณต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี ประหยัดเงินนะคะ ออมเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะขี้เหนียวหน่อยนะคะ เงินอาจจะล่าช้ากว่ากำหนด เช่น นัด เอ่อ นัดว่าจะได้นะคะ อาจจะเลื่อนออกไปนะคะ แต่ได้นะ แต่ได้ช้า ช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ามีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ คุณอาจจะลงทุน นำเงินไปลงทุน แล้วผล เอ่อ ที่ได้เนี่ยอาจจะต้องรอนะคะ แต่ว่าได้นะ คำพูดเจรจาโดดเด่นค่ะ พูดแล้วทำให้ ดูมีเสน่ห์นะคะ บางคนพูดแล้วมีเสน่ห์ ใช้คำพูดให้ถูกนะคะ แล้วจะนำพาเรื่องของการเงินมาให้ เก็บเงินได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณจะเก็บเงิน คุณจะไม่ค่อยอยากใช้เงิน แต่ก็มีนะคะ ค่าใช้จ่ายเข้ามาหลายทาง แต่ว่าถ้าคุณวางแผนดีนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ ใครจะออกรถนะคะ รออีกสักหน่อยนะคะ รออีกสักหน่อยนะ สัปดาห์นี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดี รอไปอีกสัก เอ่อ สักพักหนึ่งนะคะ รถให้โชคนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะ เอ่อ เราเห็น เอ่อ เรื่องของเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามานะคะ ให้ความสนใจ ระวังคนเข้ามาเนี่ย อาจจะมีคนมีเจ้าของด้วยนะคะ ระวังประเด็นเรื่องของการหึงหวงนะคะ การเข้าใจผิด การหึงหวง การทะเลาะกับคนรักนะคะ เพราะเรื่องของความคิดมาก ความหวาดระแวงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ